เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับต้อนรับสู่ช่วง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมาถึงคิวแบดลี่บาโคล่ากันแล้วนะครับผมนะ โอ้โห ร่าง Ultimate เลยนะฮะ เม็ดแดงเทนตัน over 112 นะครับผมนะ ข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือการ์ด UCL อ่ะนะครับผมทางด้านของหลอดพลังงานอ่ะมาที่ 4.5 ดาวนะฮะแต่ทางด้านของการ์ดใหม่การ์ดสวยด้วยนะประเด็น โดน nerf ครับผมเหลือแค่ 4 ดาวเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ทางด้านของจังหวะการ speed ออกตัวอะไรต่างๆนานาเนาะจังหวะการสับพุ่งตอกหลุดตอกหายนะฮะ Manager Head to Head VSA คือมันเล่นได้หมดเลย อันนี้ก็คือข้อดีของบาโคล่านะฮะอ่ะก่อนอื่นนะผมใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์นะครับผมกด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมนะแชมป์ UCL ที่ผ่านมานี่นะครับผมโอ้โหขึ้นมาทดแทนตำแหน่งของประธานเป้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหแล้วก็แต่ละตัวนี่คือตึงๆทั้งนั้นเลยนะเดมเบเล่นี่จาก RW นะครับผมมาอยู่ในตำแหน่ง striker เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย แถมไอตัว Ultimate TS เนี่ยนะครับผมมี skill สีรุ้งด้วยนะฮะ skill สีรุ้งเนี่ยคือมันดีตรงที่ว่าเวลาเราอัพเม็ดเขียวเม็ดน้ำเงินเม็ดม่วงนะครับผมปกติตัวอื่นเนี่ยจะได้แค่ stat บวก5นะฮะเนี่ยตรงนี้มันจะบวก5แต่ถ้าเป็นสีรุ้งนะฮะมันจะบวก7ทันทีเลย ส่วนทางด้านของไอตัวสีรุ้งตรงนี้นะฮะถ้าเป็น stat ของนักเตะทั่วไปเนาะมันจะเพิ่มขึ้นมาแค่10นะฮะแต่พอเป็นร่าง Ultimate นะครับผม Ultimate TS เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง15เลย อันนี้ก็คือข้อดีนะครับผมแต่ทางด้านของแบลลี่บาโคล่าเนี่ยผมอัพเป็น สายฟ้านะครับผมนะหรือว่าความเร็วนั่นเองนะฮะตามนี้เลยนะครับผมนะจะได้วิ่งไวกว่าเดิมเนาะ ฝีเท้ามาที่ 178 การยิง 139 การส่งบอล 129 นะฮะเลี้ยงบอล 165 ตั้งรับ 51 แล้วก็สภาพร่างกาย 95 ส่วนสูง 186 เลยนะผมสูงเท่าเดวิดชิโนล่าเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะจังหวะสับพุ่งตอกหลุดตอกหายเนี่ยคือตัวนี้พุ่งสุดๆเลยเนาะราคาถือว่าไม่ได้แพงด้วยนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 4-5 นะฮะ skill move กับหลอดพลังงานเนี่ยมาอย่างละ 4 ดาวนะครับผมเพราะฉะนั้นใครจะใช้งานหาตัวสำรองไว้ด้วย ตัวนี้เล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาเลยนะครับผมนะ work rate เป็นสูงปานกลางนะฮะบาโคล่ามีลงต่ำบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะส่วนใหญ่จะเป็นสายตัดเข้าในยิงนะผมนะ assist บ่อยมากนะผม assist บ่อยแล้วก็จบสกอร์เองบ่อยด้วย มี skill roulette นะครับผมมียิงปั่นโค้งแล้วก็มี skill เหนือชั้นเนาะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3,000 ล้านนะครับผมถ้าเกิดว่าใครจะซื้อก็ซื้อเป็นเม็ดเทาดีกว่าเม็ดเทาตอนนี้ขายอยู่แค่ 2,000 ล้านเท่านั้นเองมีโอกาสที่จะราคาขึ้นด้วยนะสำหรับตัวนี้นะเม็ดเทานะไม่ได้หมายถึงเม็ดแดงนะเม็ดเทามีโอกาสที่จะราคาขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะซื้อรีบซื้อนะฮะ stat ดี stat โกงนะครับผมแล้วก็ทางด้านของส่วนสูงสรีระถือว่าโหดมากๆเลยนะตัวนี้ไม่ได้บางด้วยนะผมบอกเลยโดนเบียดล้มยากด้วยนะครับผมแต่ไม่ได้หมายถึงว่าแข็งโป๊กอะไรขนาดนั้นนะแต่หมายถึงว่าจังหวะการโดนเบียดโดนแย่งบอลไม่ได้เป๋ไม่ได้เซนะครับผมนะในโหมด Manager อะไรต่างๆนานา AI ถือว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยมด้วยป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ แน่ บาโคร่าของเรานะครับผมนะฝั่งตรงข้าม 4-3-3 Holding อุ้ยรอบนี้เจอเกียวเกเลสด้วยว่ะ ของเราเป็น 4-3-3 Attack นะฮะแผนดีแผนเดิมนะครับผมนะ มาดูกันนะฮะ ฝั่งตรงข้ามได้เคลียร์ก่อนนะครับผมเกียวเกเรส เจอราร์ด เดยองจ่ายไปที่ซีดานนะโอ้ยโดนประกบอยู่2ตัวนะครับผมจ่ายคืนหลังไปครับผมเอียโลเจอราร์ดฮะจ่ายขึ้นหน้ามาครับผมนิโควิลเลียม แฟรงกี้เดยองฮะ ถามชื่อข้างในยังไงอุ้ยดุมฟี่วันนี้ทำดีนะครับผมนะ จิ้มดีฮะตัวนี้ซื้อมาไม่แพง300กว่า M เท่านั้นเอง แต่การใช้งานนี่คือผมบอกเลยว่าประสิทธิภาพล้วนๆนะฮะ บาโคล่าฮะ จ่ายมาที่เดอะเขา บาโคล่า จ่ายมาด้านข้างครับผม เปิดไหม โขก เฉียดเสาไปนิดเดียวฮะคนดู โอ้โหจังหวะการโขกทำประตูในโหมด Manager นี่คือแบบ โล่งๆโต้งๆนี่ก็คือโหม่งไม่เข้านะฮะเหมือนข้างเสามีแม่เหล็ก ดูกันต่อฮะเกียวเกเลสครับผม เกียวเกเลสนี่ลงต่ำมากเลยนะสไตล์เดียวกันกับอีซักเลยนะครับผมนะดูดิ อยู่ยันกลางสนามอะแต่จังหวะการกระชากตัววิ่งขึ้นไปนี่ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่โอ้โหเซฟได้ฮะดีนะเนี่ยว่าเขาไม่จ่ายให้เนี่ยดูดิจังหวะนี้นี่ถ้าเกิดว่าเขาจ่ายให้เกียวเกเลสนี่ตรงนั้นไล่ตัวประกบเลยนะคนดูแต่เลือกที่จะยิงเองฮะเลยออกหลังไปครับผมนะ super save เลยจังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมฮะ เปิดยาวขึ้นมาครับเทนโขกทิ้งไปก่อนฮะสตัมครับผมยับสตัมเอาชัวร์ฮะตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม มาแล้วฮะเฟอร์นันโดตอเรสฤดูหนาวด้วยนะครับผมตัวนี้แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ หาเพื่อนอยู่ฮะจ่ายมาที่เดอะเขาฮะ ยังไงดอกนี้ยิงไหม กระโดดกันไปกระโดดกันมากลัวติดหลังเท้าซะเหลือเกิน บอลอยู่ที่เดยอง เข้าทางฮะเกียวเกเลส เดียโลเจอราร์ดฮะทำชิ่งกันอยู่เกียวเกเลสฉีกออกปีกไปแล้วนะคนดูนะลงต่ำไม่พอฉีกออกข้างด้วยนะฮะ บอลอยู่ที่เดียโลฮะ ยิงวิ่งเฉียดเสาไปนิดเดียวเองคนดูเกือบโดนยิงนำก่อนครับผมนะดีว่าไม่ตรงกรอบ มาร์ติเนสจ่ายสั้นนะยับสตัม เดอะเขา บอลอยู่ที่บาโคล่าครับผม ตอเรส อันนี้คือเกมช้าอยู่นะฮะยังไม่ได้แบบเกมเร็วนะฮะเพื่อนไม่เติมฮะเทนดักได้จบครึ่งแรกครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังโอ้โห บุกกันเพลินบุกกันมันนะฮะสลับกันบุกไปบุกมาเลยนะครับผมนะ มาดูกันต่อฝั่งเราได้เคลียร์ฮะตอเลสครับผมเมสซี่ เดอะเขา บอลอยู่ที่เพรดี้ เดอะเขาฮะ บาโคล่า เมสซี่ฮะ ตอเลส เอาทำชิ่งกันอยู่ยังไงเมสซี่เฮียเมสยิงเรียบร้อยเลยครับผมเมสซี่ TY จัดให้1ลูกโอ้โห เมสก็คือเมสนะครับผมนะบอกเลย จังหวะจบสกอร์นี่คมกริบนะฮะนี่ขนาดเม็ดแดงนะเนี่ย นี่ผมว่าจะตีขึ้นส้มละไหนๆก็ใช้ยาวละนะครับผมนะ ถ้าจะให้ซื้อเมสซี่ ร่าง Ultimate เนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะครับผมนะ Ultimate TS นะฮะราคาโหดเกินนะ มาดูกันต่อนิโควิลเลียมซีดานฮะเจอราร์ด ทำชิ่งกันอยู่กลางสนามครับผม เปิดไหมเปิดเข้ามาข้างในฮะเดียโลเกียวเกเลส บอลอยู่ที่อามาเดียโลฮะ เปิดหรือเปล่าเปิดเข้ามาข้างในเข้ามือมาติเนสฮะไม่มีอะไรครับผมจังหวะนี้สาดยาวขึ้นมา โขกไปหนึ่งทียังได้อยู่ฮะเพรดี้จ่ายออกด้านข้างมาฮะบอลอยู่ที่เลียโนเมสซี่ ชาวตัน ตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งคนนะครับผมเซอร์วบี้ชาวตันจ่ายเข้ามาข้างในสวยยิงโอ้โหติดฮะบาโคล่าซ้ำดาบ2เรียบร้อยครับผมนะโอ้โหเบสลี่บาโคล่าครับผม ได้เกิดได้เฉิดเลยครับผมยิง1ลูก assist 1ลูกนะครับผมนะจังหวะการยิงของเมสซี่เมื่อกี้ก็บาโคล่าเป็นคนจ่ายนะครับผม โอ้โหแล้วดาบดีนี่คือส้มหล่นนะเซฟไปแล้วนะครับผมนะนี่เห็นไหมยืนอยู่ถูกที่ถูกทางมากเลยนะคนดูจังหวะนี้เผื่อใครดูไม่ทันนะคนดูหลุดมาดาบนี้สังเกตดูเห็นปะบาโคล่าเนี่ย อ่านเห็นแล้วนะครับผมนะไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยบอลแบบส้มหล่นพอดีอ่ะคนดู โอ้โหซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยฮะ เข้าเท้าที่ถนัดด้วยนะครับผมถนัดเท้าถูกฝั่งด้วยสำหรับตัวนี้ ไม่ได้มีแค่คลิปนี้นะมีหลายคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมรีวิวเรื่อยๆนะสำหรับ ID ตัวนี้นะครับผมนะ คือบาโคล่าเนี่ยเป็นตัวที่จบสกอร์ในโหมด Manager ดีนะครับผมนะแล้วก็จ่าย assist ได้ดีด้วยถ้าเพื่อนๆซื้อมาไม่หลงแน่นอนไม่หลงป่าแน่นอนนะครับผมนะราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบาโคล่าเนี่ยมันเก่งตั้งแต่ตัวUCL แล้วนะครับผมนะตั้งแต่ตัวการ์ดน้ำเงินแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวการ์ดเนี้ยใช้งานได้แน่นอนโอ้โห super save เลยครับผมก็ดูสุดจัดฮะบินปัดเลยเมื่อกี้มีการเปลี่ยนตัวครับผม เอาพิโดลงมาแทนนิโควิลเลียมหรือเปล่าเมื่อกี้ เปิดเข้ามาข้างในฮะเทนโอเคยังได้อยู่แล้วไปโขกออกหลังเฉยเลย จังหวะไม่น่าเสียบอลก็เสียนะครับผมนะมาดูกันต่อ โขกทิ้งยังได้อยู่สาดทิ้งไปก่อนฮะ ต่อเลสโอเคยังได้อยู่ครับผม มีลูกโหม่งทรงพลังนี่ก็ช่วยได้หลายอย่างนะครับผมนะ ต่อเลส โอ้โหจ่ายยาวไปนิดนึงฮะ เจอหลาดอ่านเกมขาดครับผมบอลอยู่ที่กัตเดบิล่าตำนานสเปนปี 2010 นะครับผมนะกัตเดบิล่าตัวนี้นะฮะ เล่นยุคเดียวกับกาเลสปูโยอะไรพวกนี้เลยนะ เซกิโอ ลามอสอะไรประมาณนี้นะครับผมนะโอ้โหมาเดี๋ยวมาดูหลอดพลังงานกันหน่อยดีกว่าสำหรับ แบรดลีย์บาโครานะครับผมนะ หลอดพลังงานฮะนี่เลยเหลือประมาณ 30% นะครับผมนะเพราะฉะนั้นใครจะใช้งานก็ หาตัวสำรองไว้ด้วยนะครับผมนะ ก็น่าจะมีกันทุกคนอยู่แล้วแหละเนาะสำหรับตัวสำรองยิง4เข้ากรอบ3เป็น2ประตูฮะฝั่งตรงข้ามยิง3เข้ากรอบ2เป็น0ประตูเนาะฝั่งตรงข้ามครองบอลได้ดีกว่านะครับผม47-53แล้วก็ การส่งบอลฝั่งตรงข้ามก็ดีกว่าเนาะ82-94นะครับ ก็ถือว่าเป็นฝั่งเราที่จบสกอร์ได้ดีนะครับผมนะบาโคล่ายิง1จ่าย1ครับผมนะเนี่ยจ่ายพาส4ครั้งตรงกรอบจ่ายพาส5ครั้งตรงกรอบ4ครั้งนะครับผมนะยิง1 assist 1ลูกนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ใครอยากจะซื้อใช้งานก็แนะนำเลยนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ไปเทียบกับการ์ด UCL เนี่ยก็ตัวนั้นน่ะ หลอดพลังงานดีกว่าไปครึ่งหลอดแต่ทางด้านของ stat หรือว่า status ต่างๆนะครับผมนะบาโคล่าการ์ด Ultimate TS นะครับผมนะดีกว่าเยอะนะฮะมี skill รุ้งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยตอบโจทย์กว่าก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะฮะว่าจะตัดสินใจซื้อตัวไหนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Ultimate นะครับผมราคาก็จะแพงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีงบเยอะแยะมากมายนะครับผมนะก็เอาตัวการ์ดเล็กก็ได้นะประมาณ1,000 กว่า M เท่านั้นเองนะครับ อ่ะอยากดูตัวไหนอีกคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะฮะตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะครับผมนะเดี๋ยวจะทยอยทำนะฮะลงเรื่อยๆนะครับผมเท่าที่จะเป็นไปได้นะเพราะว่าทำอยู่คนเดียวอย่างที่บอกไปนะฮะแล้วก็ช่วงนี้มาร์เคลาโนหาค่อนข้างที่จะยากด้วยถ้าเกิดว่าจบกิจกรรมไปปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะหายากกว่านี้อีกนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็รอหน่อยก็แล้วกันเนาะอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม